ทุกวันนี้ถ้ามีนายทุนสักคนอยากลุกขึ้นมาเปิดสวนสนุกของตัวเอง เราก็คงไม่ได้แปลกใจอะไร แต่ถ้าคนคนนั้นคือคนไทยเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนล่ะ ในยุคที่คนไทยยังไม่คุ้นเคยกับสวนสนุกขนาดใหญ่ การใส่ชุดว่ายน้ำยังเป็นเรื่องเคอะเขิน แม้แต่ค่าแรงขั้นต่ำและถนนหนทางก็ยังไม่ใกล้เคียงคำว่าสะดวกสบาย แต่ไชยวัฒน์ เหลืองอมรเลิศ หรือที่หลายคนมักนิยามเขาว่าเจ้าพ่อหมู่บ้านจัดสรรกลับมีความคิดที่จะสร้างทะเลเทียมและสวนสนุกในย่านชานเมืองกรุงเทพ ด้วยการพัฒนาพื้นที่กว่า สามร้อย ไร่ ให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คน จนเกิดเป็นสวนสยามทะเลกรุงเทพขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และรีแบรนด์เป็นสยาม Amazing Park ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อะไรคือต้นทุนที่สำคัญในการทำธุรกิจของสยาม Amazing Park ที่ทำให้สวนน้ำและสวนสนุกแห่งนี้ยังคงฝ่าคลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลงและสร้างความสนุกให้ผู้คนมากกว่า สี่สิบสอง ปี ก่อนที่สยาม Amazing Park จะเกิดขึ้น เส้นทางอาชีพของไชยวัฒน์ เหลืองอมรเลิศ ผ่านมาทั้งการเป็นลูกจ้างในร้านค้า กระเป๋ารถเมล์ ขับรถส่งของ จนกระทั่งไชยวัฒน์เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการธุรกิจจากการเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดขายในชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดอมรพันธ์ ก่อนจะวางมือจากการขายปลาและเข้าสู่วงการธุรกิจพัฒนาที่ดินและหมู่บ้านจัดสรร ไชยวัฒน์ได้มีโอกาสไปดูงานที่สวนสนุกโทชิมะเอ็นประเทศญี่ปุ่น จนเกิดไอเดียอยากทำทะเลกรุงเทพสวนสยามทะเลกรุงเทพเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันไชยวัฒน์ประกาศเกษียณอายุ รีแบรนด์สวนสยามเป็นสยาม Amazing Park และส่งให้ลูกๆทั้งสามคนบริหารต่อ
ทุนที่สำคัญของ Siam Amazing Park นะครับหนึ่งคือ โน้ตฮาวนะครับ ก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เราบริการสวนน้ำสวนสนุกให้กับคนไทยนะครับและชาวต่างชาติมามากกว่า สี่สิบ ปี อันนี้คือประสบการณ์ที่สะสมมาครับผม สี่สิบสาม ปีของเราสิ่งที่ดีๆของเราหลักๆเลยก็คือผู้ใช้บริการมาแล้วมีความสุข เราเป็นสวนสนุกที่ประชาชนรู้จักมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เป็นแหล่งต้นกำเนิดของสวนน้ำอีกหลายที่เด็กนักเรียนทุกคนที่ผมได้เคยคุยหรือว่าที่มาเที่ยวสยาม จะบอกเลยว่าเคยมาเข้าค่ายลูกเสือที่สวนสยาม และมีความประทับใจกับสวนสยาม รุ่นคนที่มาเที่ยวตอนเด็กๆ ปัจจุบันนี้มีครอบครัวแล้ว ก็ return ก็พาครอบครัวกลับมาเที่ยวสวนสยาม แล้วก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างของสวนสยามยังเหมือนเดิมสมัยเขาเป็นเด็กๆเลยเขายังจำได้เลยเข้ามาเที่ยวตรงนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเขามองว่าสวนสยามพัฒนาได้มากขึ้น มีเครื่องเล่นใหม่ๆมากขึ้นนะครับสถานที่อำนวยความสะดวกต่างๆดีขึ้น
เครื่องเล่นที่ภูมิใจที่สุดค่ะ
ภูมิใจที่สุดเลยเหรอครับ ม้าหมุน วอเทคเหรอ วอเทคผมไม่ค่อยภูมิใจ ผมบอกตรงมันจะสร้างอีกก็ได้ แต่ไอ้ม้าหมุนของเราเนี่ยมันจบแล้วมันไม่มีแล้วมันมีอันเดียว ที่ภูมิใจเพราะว่ามันเป็นม้าหมุนที่สวยสวยที่สุดในประเทศไทย เคยประกวดอันดับม้าหมุนในโลกได้ ห้าสิบสามหรือสามสิบห้าจำได้ป่ะ แล้วก็อยู่กับเรามานานมาก เป็นเครื่องเล่นระดับแรกๆของสวนสยามเลยนะครับ <laughs> เอ่อเครื่องเล่นที่อยากจะให้แนะนำให้มาเล่นในสวนสยามนะครับ คือทะเลเทียมของเราเนี่ยแหละครับ เหตุผลหลักๆ นอกจากจะเป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกรับรองโดย Guinness World Record แล้ว เป็นทะเลเทียมที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรของคนไทยคลื่นทุกวันนี้เป็นคลื่นจากพัทยาที่อื่นไม่เหมือนครับ
แม้จะทำธุรกิจสวนน้ำสวนสนุกแต่สยาม Amazing Park ก็ต้องผ่านเรื่องราวที่ไม่สนุกมามากมาย ตั้งแต่ปัญหาขาดทุน คนซบเซา ถูกฟ้องล้มละลาย หรือการต้องปิดชั่วคราวจากโควิด สิบเก้า ซึ่งสยาม Amazing Park ก็ใช้ความรู้และประสบการณ์ฝ่าฟันมาได้ทุกครั้ง แต่โน้ตฮาวไม่ใช่ต้นทุนเดียวที่ทำให้สยาม Amazing Park ประสบความสำเร็จ
ทุนที่สองของเรามีก็คือตัวพนักงานนะครับ เพราะพนักงานของเราส่วนใหญ่จะอยู่กับเรามานาน อายุงานมากที่สุดก็ตั้งแต่สวนสยามเปิดเลยครับ สี่สิบ ปีนะครับ ส่วนใหญ่พนักงานที่นี่เราค่อนข้างจะเป็นกันเองทำงานเป็นครอบครัวนะครับ ไม่ค่อยเข้มงวดอ่ะพูดง่ายๆ ดูแลดีหรือเปล่าไม่รู้ต้องถามเขาดู แต่เราคิดว่าเราก็ดูแลดีที่สุดนะครับ
ชีวิตทั้งชีวิตเลยนะคะ ที่เรามาทำงานเนี่ยอยู่ที่นี่ตลอด เราลืมไปเลยว่าเราโอ้โหนี่เราทำงานมา สี่สิบ ปีแล้วเหรอ
สามสิบ กว่าปีแล้วปลายปีนี้ก็คงจะเกษียณ
ก็ประมาณ สิบสอง ปีค่ะ
เกือบ สาม ปีแล้วนะคะ เรื่องความประทับใจของที่นี่จริงๆเราต้องบอกว่าประกอบด้วย สาม ส่วน อันดับแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของผู้บริหาร คือผู้บริหารที่เนี่ยเข้าถึงพนักงาน ก็มีความจริงใจที่จะดูแลช่วยเหลือพนักงาน
เราเป็นผู้ที่โชคดีได้มีประสบการณ์จากเจ้านายที่สั่งสอนเรามา แล้วก็ดูแลกันมา สี่สิบ ปี
ผมเองได้มีโอกาสไปต่างประเทศไปดูงานอะไรต่างๆก็เพราะสวนสยามผมเติบโตจากที่นี่ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะสวนสยามครับ
อันดับที่สองน่าจะเป็นเรื่องของผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนร่วมงาน ที่นี่โชคดีมากค่ะที่ทุกๆคนน่ารักมาก
ตั้งแต่อยู่กับสวนสยามมาเนี่ยรู้สึกว่ามีความประทับใจ รู้สึกสนุกกับงานที่ทำอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นเรื่องของพนักงาน เพราะว่าพนักงานที่นี่น่ารักทุกคนนะคะ เวลาที่บริษัทขอความร่วมมือก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
เราสนุกกับงาน แล้วเราก็สนุกกับเพื่อนร่วมงานที่นี่เหมือนบ้านเราเลยอะ
อุปสรรคงานเราก็มีแต่เราทำแล้วลูกค้าเราพึงพอใจมีความปลอดภัยสูงเราก็มีความสุข
ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่ทำงาน แต่เหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ให้รายได้ แล้วก็สร้างประสบการณ์ให้เรา มันทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
มันก็เหมือนเรียนมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหนึ่งอะหลักสูตร สี่สิบ ปีอะ
จุดมุ่งหมายเดียวที่เราต้องการทำก็คือเราต้องการให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้รู้สึกสนุกสนาน มีความประทับใจกลับไปค่ะ
ทุนที่สำคัญของ Siam Amazing Park นะครับ อีกอันนึงก็คือพันธมิตรในทางธุรกิจก็มีทั้ง partner เรา แล้วก็มีพวกที่ทำธุรกิจร่วมกัน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ก็เวลามีปัญหาก็จะปรึกษากันนะครับ สวนสนุกเป็นธุรกิจที่ รวมหลากหลายวงการมาก เพราะฉะนั้นการที่มีหลากหลายพันธมิตรทำให้เราได้มีองค์ความรู้เพิ่มเติมทำให้เราสามารถเข้าหาถึงแหล่งที่เราต้องการง่ายขึ้น ราคาถูกลงในบรรดาสวนสนุกด้วยกันของเราก็จะมีสมาคมสวนสนุกแห่งประเทศไทย เป็นการที่เราจะมาคุยกันว่าที่ผ่านมาเราเคยเจอปัญหาอะไรบ้าง สวนฉันมีปัญหาอย่างนี้ สวนเธอแก้ยังไง สวนเธอมีปัญหาอย่างนี้ เราเคยแก้อย่างนี้นะ มีการอบรมร่วมกันก็เคยมี ตอนที่เขาคุยกันล่าสุดก่อนโควิดเนี่ย มันเป็นคุยปัญหาเรื่องของ visual เรารู้ว่า visual หรือไอ้เมตาเวิร์สที่เขากำลังฮิตกันเนี่ย มันกำลังจะเข้ามา แล้วทำให้สวนสนุกที่มี physical อย่างเราเนี่ยเขาก็คาดเดาว่าจะเกิดปัญหากับตัวเราไหม เพราะว่าลูกค้าอาจจะไม่มาหาเราแล้วเขาไปอยู่ในโลกของ visual ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการประชุมกันว่าจะต้องปรับกลยุทธ์อะไรยังไง สวนสยามตอนนี้เปรียบเสมือนคุณลุงแก่ๆ แต่ว่าอยากจีบสาววัยรุ่น จะต้องทำตัวปรับตัวปรับลุคยังไงให้วัยรุ่นชอบใจให้ได้ ทำยังไงก็ได้ให้วัยรุ่นได้เข้ามา อยู่กับเราแล้วมีความสุข อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง ทำอยู่แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ